โอ้ยยุง ตัวบักใหญ่บินตอมหน้า โอ้ยคันแม่นบ่อาบน้ำคือสิรีดผ้าบ่ได้เนาะร้อนแรงสวัสดีค่ะสามล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง พู้นน่ะเบิ่งดูยุง ดาดเอาดาดเอาพี่น้องเอ้ย สองล้านสามล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง น้ำมูกไหล ร้อนไหลก็ได้ ร้อนมากห้าล้าน สามล้านดวงใจพี่น้อง เดี๋ยวไปทางลพบุรีสิถ่าย ทางพุ่นล่ะมาให้พี่น้องเราเบิ่งนำ สิได้ถ่ายสิเห็นไร่ป้าเดือนบัดนี้ล่ะพี่น้อง สิได้เห็นไร่ป้าเดือน สิไปไร่ก่อน ฮ้อยปีมานี้ชาติก็บ่ได้ไปไร่จักเที่ยปล่อยถิ้มไว้ ตามยถากรรม มีไร่ก็บ่ได้เฮ็ดไร่ดอก อยากไปไถหว่านบักแตงโมไว้อยู่ หว่านถิ้มถิ้มไว้พู้นล่ะพี่น้องเอ้ย ได้กินก็ได้กินบ่ได้กินก็แล้วไป คันมันเป็นหน่วยก็ แจกพี่แจกน้องกินแถวนั้น ไป ไถไร่หว่านบักแตงโมไว้ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง โอ้ยขี้มูกกึบ โอ้ยยุงแม่บินตอมทวดๆอยู่นี่มาอีกแล้ว ยุง โอ้ตัวใหญ่คัก อันโดนก็บ่ได้ขอบคุณหลายๆเด้อสองล้านดวงใจพี่น้อง ขอบคุณหลายๆอันนี้ป้าเดือนเอายาวไปเลยเด้พี่น้องยาวยาวไปเด้เพราะว่าป้าเดือนนั้นเอาชั่วโมง แต่ว่าบ้านนี้ป้าเดือนสิเอาลงก่อน บ้านนี้ป้าเดือนสิเอาลงก่อน ป้าเดือนมีอยู่สองบ้าน สิเอาอันบ้านนี้ลงก่อนพี่น้อง นี่ก็อันสองล้านน้องใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องสิขออนุญาตลงก่อนทางพี่ประเด็นบ่ทันเอาลงประเด็นสิให้เบิ่งทางนั้นเบิ่งทางพุ่นพี่น้องเบิ่งข้างนอกบ่ายพอดี